นี่ฝรั่งทั้งนั้นครับโอ้โห โผล่ขึ้นมาแล้วก็ต้องตะลึงก็ต้องทึ่งนะครับ สวยจริงๆนะครับ อยากให้ เอฟ ซี มาเห็นเนาะนี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับบางคนก็จะไปทางปากคลองตลาดนะครับ ไปทางปากคลองตลาด ไปทางท่าเรือราชินีนะครับ อยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ที่ไม่เคยมามาเห็นเนาะ ขึ้นมาแล้วก็มาเห็นตรงนี้ขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็มาเห็นตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น first impression ของเมืองไทยนะครับ สวยงามสุดๆนะครับทุกคนสวยงามมากครับนี้ก็คือ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ สถานีสนามชัยครับ สวยจริงๆครับได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรงครับถ้าเป็นชาวต่างชาติโผล่ขึ้นมาก็ต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ หัวเสาก็เป็นสีเหลืองทองครับนะครับ เป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้โบนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมตรงนี้นะครับ ก็ร่วมสองเดือนเนาะที่ไม่ได้มาตรงนี้ครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที ที่สวยงามที่สุดของเมืองไทยนะครับ สนามชัยนะครับ ตรงไปก็จะเป็นทางออกหนึ่งตรงนี้ก็มีอยู่ห้าทางออกเด้อ ทางออกหนึ่งก็ไปทางมิวเซียมสยามไปทางท่าเตียนวัดอรุณนะครับ ทางออกสองก็ไปทางโรงเรียน วัดราชบพิตรนะครับ หมายเลขสามก็ไปทางสน.พระราชวังสี่ก็ไปปากคลองตลาดห้าก็ท่าเรือราชินีครับ นี่ครับก็เป็น หัวเสาเสมานี่ครับ ตรงนี้ก็ออกแบบโดยอาจารย์พินโยนะครับดร.พินโยสุวรรณคีรีนะครับ โอ้โห สวยจริงๆน่ามาถ่ายรูปเนาะน่ามาถ่ายรูปน่ามาทำคอนเทนต์นะครับ ตรงนี้ก็ให้มาถ่ายคลิปมาถ่ายรูปได้นะครับก็ไม่ได้ห่วงห้ามเด้อตรงนี้ ถ้า เอฟ ซี เนาะถ้าพี่น้องจากลาวถ้าอยากจะมาถ่ายทำคอนเทนต์ก็ขอเชิญครับ ขอเชิญมาถ่ายทำได้เลยครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นกำแพงครับ เป็นกำแพงจำลองแบบพระบรมมหาราชวังเดอะแกรนด์พาเลสนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประตูครับ ก็ เป็นการจำลองนะครับก็ปิดเปิดไม่ได้นะครับ นี่โครงข่ายรถไฟฟ้าและรถไฟสานเมืองครับก็มีหลากสีครับนะครับมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินนะครับสีม่วงครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ สายนี้ก็จะเป็นสายสีน้ำเงินครับเราก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ ยู อาร์ here ครับ อยู่ที่สนามชัยเป็นสายสีน้ำเงินนะครับปลายทางก็ไปที่หลักสองครับ ไปที่หลักสองนะครับ โอ้โหสวยสวย อยากให้ทุกคนไปเห็นนะครับอยากให้คนที่ไม่เคยมาเนาะอยากให้มาหาถ่ายรูปนะครับ
ปากคลองตลาด ใช้ทางออกหมายเลขสี่ ท่าเรือราชินี ใช้ทางออกหมายเลขห้า ผู้โดยสารสูงอายุหรือมีสัมภาระเยอะ กรุณาเชิญที่โดยสาร
เดี๋ยวขอพาเที่ยวชมหนึ่งรอบ แล้วค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับไปทางมิวเซียมสยามครับนี่ครับ โบนัสชอบจริงๆมุมนี้ครับทุกคนนะครับโอ้โห เข้ามาตรงนี้แอร์เย็นเจี๊ยบครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่ครับ พื้นก็สวยงามครับ ด้านบนก็เป็นโทนสีแดงเป็นลายไทยครับเป็นลายไทยครับ โอ้โหสวยสุดๆ ถ้าเป็นชาวต่างชาติขึ้นมาเห็นตรงนี้ต้องร้องว้าวเลยนะครับต้องร้องว้าวต้องร้องโอ้โหเลยครับแล้วก็รีบนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับนี่ครับ โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็มาเจอตรงนี้ครับนี่ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็มาเจอตรงนี้นะครับ มาที่เมืองไทยในช่วง เดือนธันวาคมนะครับในช่วง เขาดาวนะครับนี่ฝรั่งทั้งนั้นครับโอ้โห โผล่ขึ้นมาแล้วก็ต้องตะลึงก็ต้องทึ่งนะครับ อือหือสวยจริงๆนะครับ อยากให้ เอฟ ซี มาเห็นเนาะนี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับบางคนก็จะไปทางปากคลองตลาดนะครับ ไปทางปากคลองตลาด ไปทางท่าเรือราชินีนะครับ โอ้โหเห็นแล้วก็มีความสุขครับมีความสุข นี่ครับฝรั่งทั้งนั้นครับไปเรามาด้านนี้ก่อน นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับตอนนี้ก็มาที่เมืองไทยแล้ว ประมาณเนาะณวันถ่ายคลิปนี้ก็ประมาณสามสิบสองล้านครับตอนนี้ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะไปที่ วัดโพนะครับจะไปที่วัดโพนะครับ ตอนนี้ก็ราวๆสามสิบสองล้านตอนนี้ ปีนี้ก็น่าจะประมาณสามสิบสามเนาะ ถ้าไม่ถึงก็ใกล้เคียงแต่สามสิบห้านี้คงไม่ถึงครับเพราะว่าเหลืออยู่หนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็เหลืออยู่หนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะไม่ถึงสามสิบห้าครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะปีหน้าเราค่อยมาโปรโมทจัดเต็มใหม่เรื่องการท่องเที่ยวของไทยนะครับ นี่ครับฝรั่งทั้งนั้นครับ นี่เป็นสาวจีนเป็นสาวหมวยเป็นสาวญี่ปุ่นขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ แล้วก็มาเจอตรงนี้นะครับ โคมไฟก็สวยงามครับโคมไฟนี่ครับสาวฝรั่งครับสาวฝรั่งบ่าวฝรั่งจะไปที่วัดโพจะไปที่วัดอรุณนะครับ
สยามสงเรื่องแรก หรือตัวเมืองอย่างโกศลที่ดูจะ ศูนย์สองหกสองสี่ห้าสองศูนย์ศูนย์
โอ้โหโบนัสมาครั้งใดก็มีความสุขครับ ซับเพิงซับหลายครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับสวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ
ผู้โดยสารท่านใดต้องการความช่วยเหลือ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องของโดยสาร
โอ้โห อยากให้ เอฟ ซี มาเห็นจริงๆครับเอาขอเดินอีกหนึ่งรอบเนาะเพราะว่ามันสวยจริงๆไม่อยากออกไปครับอยากอยู่นานๆครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ขอเชิญเด้อขอเชิญให้มาตรงนี้สักครั้งนะครับถ้า จะไปวัดโพเนาะก็ต้องผ่านตรงนี้นะครับ จะไปวัดอรุณวัดพระแก้วก็ต้องมาผ่านตรงนี้นะครับ
ให้บริการข้ามคืนในวันที่
รับรองว่ามาแล้วต้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับ
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดได้ที่ห้องของขวัญโดยสาร
อยากจะให้สร้างแบบนี้ เยอะๆเนาะอยากจะให้สร้างแบบนี้เยอะๆนะครับก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์กนะครับ จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ จะได้มาเจอตรงนี้ก่อนถือว่าเป็น first impression นะครับ นี่ครับสาวฝรั่งบ่าวฝรั่งมาจากปากคลองตลาดครับตรงไป เลี้ยวซ้ายครับปากคลองตลาดนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ
Head Office or Information Service Center zero two six two four five two zero zero.
โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินน่าจะลึกราวๆเกือบ สามสิบเมตรครับนี่ครับอยู่ ด้านล่างครับเป็นใต้ดินนะครับขึ้นมาก็เจอตรงนี้ครับ ลึกราวสามสิบเมตรครับ ก็ต้องขอเชิญทุกคนอีกครั้งนะครับขอเชิญ มาถ่ายรูปนะครับมาชมความ งดงามนะครับของ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยรถไฟฟ้ามหานครสาย เฉลิมราชมงคลนะครับ นี่ครับพื้นก็งามครับเป็นลายครับ โอ้โห แต่ภาพในมือถือนี้ดูมืดๆนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าตอนเอาไปตัดต่อเพิ่มแสงแล้วจะสวยงามหรือเปล่าเนาะก็ขอให้ทุกคนช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกได้ด้วยว่า ตอนชมคลิปนี้ภาพเป็นอย่างไรนะครับงามบอเสียงเป็นอย่างไรเสียงชัดเจนบอนะครับ ถ้าไม่งามถ้าไม่สวยถ้าเสียงไม่ชัดเจนก็จะได้นำไปแก้ไขในคลิปต่อไปนะครับ โอ้โห สวยสุดๆนะครับทุกคน นี่ครับเป็นหัวเสา เป็นเสาบัวจงกลนะครับ เป็นเสาบัวจงกล สวยสวยๆทุกคนนะครับ นี่ครับสาวฝรั่งบ่าวฝรั่งครับ โอ้โห รอแป๊บเนาะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ถือว่า ได้มาแล้วก็ไม่อยากกลับไปไม่อยากออกไปอยากอยู่นานๆครับ ช่วงนี้ก็ใกล้วันปีใหม่เนาะใกล้วันปีใหม่ก็ต้องขออวยพร Happy New Year ล่วงหน้านะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอฟ ซี ทั้ง อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าครับขอให้มีความสุขความเจริญครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้มีความสมปรารถนานะครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อแล้วก็ขอให้รักโบนัสไปนานๆครับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ขอให้มีร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานนานๆนะครับ Happy New Year ล่วงหน้านะครับ โอ้โหอยากอยู่นานๆไม่อยากออกไปครับ นี่ครับทุกคน เอาแพนกล้องไปทางด้านซ้ายด้านขวาก็สวยงามครับนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็มาเจอตรงนี้ รับรองว่าต้องทึ่งต้องว้าวอย่างแน่นอนครับ นี่ครับสาวฝรั่งบ่าวฝรั่งขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ นี่ นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากด้านล่างแล้วก็นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปครับ แบะเปมาเที่ยวครับนี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งแบะเปมาเที่ยว เห็นแล้วเราก็มีความสุขเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวชมตรงนี้นะครับ <laughs> Hello
This side? No, it's this side.
ไป ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัว จะพาขึ้นไป ด้านบนแล้วก็จะได้กล่าวลาทุกคนนะครับ นี่ครับป๊าดวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ไปเราขึ้นไปด้านบนกันเนาะ นี่เป็นกันมาทักทาย say hello ครับมาจากอินเดียครับ <laughs> ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ้าเจอกล้องนี้ ไม่มีการหลบครับทักทายอย่างเดียวยิ้มเป้ยๆยิ้มแป้นๆนะครับยิ้มแป้นครับ
Guests, if you need assistance, please contact the staff at the ticket office. Thank you.
ไปออกมาแล้วเลี้ยวซ้าย จะไปทางมิวเซียมสยามนะครับมิวเซียมสยามครับ นี่บ่าวฝรั่งก็ต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นมิวเซียมใต้ดินนะครับ นี่ครับ ซ้ายมือเป็นมิวเซียมใต้ดิน ส่วนมากเพื่อนก็จะไปแถววัดโพครับวัดโพวัดอรุณนะครับ ถ้าช่วงบ่ายครับถ้าถ้าช่วงเช้าก็จะไปที่วัดพระแก้วนะครับนี่ครับทุกคน มิวเซียมใต้ดินนะครับ แต่ถ้าช่วงบ่ายสองแบบนี้ก็จะไปที่วัดโพ วัดอรุณนะครับ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปตรงมิวเซียมสยามเนาะ โอ้วันนี้ท้องฟ้าก็ สดใสวันนี้ท้องฟ้าสดใสวันนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ทุกคนท้องฟ้าก็สดใสครับนี่ตรงไปก็จะไปทางวัดโพถ้าเข้า กับลังหันก็จะเป็นมิวเซียมสยามนะครับนี่มิวเซียมสยาม นี่ครับมิวเซียมสยามครับทุกคน ตรงนี้ก็น่ามาเที่ยวมาชมนะครับ โอ้โหมิวเซียมสยามครับ ก็เสียค่าเข้าชมนะครับก็ไม่ได้ให้เข้าชมฟรีนะครับก็เสีย ต้องซื้อตั๋วนะครับต้องซื้อตั๋วเข้าไปเที่ยวชมนะครับ มิวเซียมสยามนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มาเบิ่งความ unseen เนาะ มาเบิ่งความงามของ เอ็ม อาร์ ที สนามไชที่สวยงามที่สุดในเมืองไทยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีเด้อสวัสดีนะครับ ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย